สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลัก10บน ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างชุดพิเศษนะคะ อาจารย์จะวางให้นะคะ หลักสิบล่างในชุดมาตรฐานอาจารย์วางไปให้แล้วนะ มี FC ขอมานะคะในชุดมาตรฐานแต่ว่า อาจารย์วางไปแล้วนะ ทีนี้มาดูหลักสิบล่างในชุดพิเศษบ้าง อาจารย์จะอ่านตัวสูตรให้ก่อนนะคะ สูตรเราจะใช้หมื่นร้อยครั้งที่1บวกกับร้อยครั้งที่2คูณด้วย2บวกกับ10ครั้งที่2คูณ2บวกกับร้อยครั้งที่3คูณด้วย3บวกกับหน่วยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวก4คงที่ มีค่าเท่ากับ x บวก2แล้วก็บวก4จะมีทั้งหมด3ตัวนะ ก็คือตัวที่เราบวกได้แล้วเราก็เดินไป2แต้มตัวสุดท้ายเราก็เดินไปที่4แต้ม ทีนี้มาเริ่มดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะขยายขึ้นมาหน่อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้สัก2งวดนะ มาเริ่มดูงวดที่ออก478อันนี้ระยะการเดินประมาณ9งวดนะคะที่เข้าแล้วงวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่10 4 7 8นะ งวดที่จะออก4 7 8ตรงนี้เลย อาจารย์จะย้อนไป1งวดเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก782ข้างล่างออก67แล้วก็ตามแนวทางสูตรที่อาจารย์กำหนดไว้นะคะมาดูตัวแรกเลยหลักหมื่นเลข7ร้อยครั้งที่1เลข4ร้อยครั้งที่2เลข7 2เป็น14แล้วก็10ครั้งที่2เลข3คูณ2เป็น6ต่อมาก็ร้อยครั้งที่3เลข7 3เป็น21หน่วยครั้งที่3เลข7หน่วยครั้งที่4ก็ เลข2และอย่าลืมบวก4คงที่ ตัวนี้เนาะอาจารย์จะขออนุญาตใส่เลข4ทุกงวดเลย ซึ่งเป็นตัวคงที่เราจะได้ทราบว่าเราไม่ลืมที่จะบวกเลข4เสร็จแล้วก็มาทำการบวก7กับ4เป็น11เอา1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 9บวกกับ2เป็น11เอา1บวก4เป็น5 5บวก2เป็น7และ7บวก4เป็น11ออกมาที่4 7 8เราต้องการหลัก10นะก็คือเลข7จะอยู่ตรงนี้นะเป็นงวดที่1 ต่อมาดูงวดที่2ค่ะเอาอีกสักงวดหนึ่งเนาะ งวดที่2ตรง4 7 8เรามาดูหลักหมื่นเลข1ร้อยครั้งที่1เลข5ร้อยครั้งที่2เลข5คูณ2เป็น10 10ครั้งที่2เลข9 2เป็น18ร้อยครั้งที่3 6 3เป็น3 6เป็น18หน่วยครั้งที่3เลข2หน่วยครั้งที่4เลข1และบวก4คงที่1 5เป็น6 6กับ4 6กับ8เป็น14 4บวก1ตัวนี้เลยเป็น5 5กับ4เป็น9 9เราเอาบวก2เป็น11และ1บวก4เป็น5ออก8 1 2เราต้องการหลัก10ที่เป็นเลข1จะเข้าตรงนี้เลยเลข1เป็นงวดที่2แล้วท่านผู้ชมก็ลองไปคิดคำนวณหาเองนะคะตามที่อาจารย์กำหนดให้แต่อาจารย์ก็จะถอดสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้มาที่8เลข8แล้วบวกกับ2เป็น10นะใส่0 0บวก4ได้4ออกมาที่202จะได้เลข0เป็นงวดที่3ต่อไปนะคะงวดที่4บวกมาได้ที่เลข2 2บวก2เป็น4และ4บวก4เป็น8ออก4 4 6หลัก10คือเลข4มีหลัก10อยู่ตรงนี้มาแถวกลางตลอดเลยนะเลข4ต่อมางวดที่5บวกกันมาได้ที่เลข3 3บวก2เป็น5 5บวก4เป็น9ออกมาที่9 5 1เราต้องการหลัก10นะคะที่เป็นเลข5หาก่อนนะตัวนี้นะเลข5ต่อมา งวดที่6เราก็บวกกันมานะคะได้ที่เลข7 7แล้วบวก2เป็น9 9บวก4เป็น13ออก9 9 0หลัก10ก็คือเลข9ต่อมานะคะงวดที่7บวกกันมาได้ที่17 7บวก2เป็น9 9บวก4เป็น13ออก0 9 7เราจะเอาหลัก10ที่เป็นเลข9หลักหน่วยก็มีมาให้นะคะ เอาหลัก10นะเลข9ตรงทุกงวดเลยนะอยู่แนวตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาเราก็ดูเอาทำเหมือนเดิมก่อนนะแล้วเราก็ทำการบวกกันจะมาได้ที่เลข5เห็นไหม5 6 7 8 9 10 11 1บวก4เป็น5 5บวกกับ2เป็น7 7บวกกับ4เป็น11นะ7 5 7นะ ตัวกลางๆนี้ก็มานะคะตัวกลางนี้เนาะเป็นเลข7แต่มันอยู่ตรงนี้แต่เราต้องการหลัก10เลข5 เราก็เอายังติดเลข5อยู่นะ ในสูตรนี้นะแล้วก็ในโจทย์นี้ด้วย ต่อมาเราก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะ อันนี้ลองมาทำด้วยกันก่อนนะเพราะมันเป็นงวดที่แล้ว งวดที่ออก544เรามาดูหลักหมื่นในเลข5ร้อยครั้งที่1เลข0ร้อยครั้งที่2 4 2เป็น8 10ครั้งที่2 1คูณ2ได้2ร้อยครั้งที่3 9 3เป็น27หน่วยครั้งที่3เลข4และหน่วยครั้งที่4ก็เลข4บวก4คงที่4 3ตัวนี้เป็น12 4 3 12 2บวก7เป็น9 9มาบวกกับเลข5ตัวนี้เลยเป็น14ถ้าตัวไหนมันบวกกันแล้วได้ตันเราก็ผ่านไปเลยนะ4บวก2เป็น6และ6บวก4เป็น10ออก5 4 4เริ่มมาตรงตัวนี้นะเลข4โยกมาตัวหน้านะ5 4 4ตัวกลางๆนี้เป็นเลข6นะไม่มาแล้วนะไม่มีแล้วนะคะ หายไปแล้วนะแต่ยังอยู่ในสูตรนี้และอยู่ใน3ตัวนี้อยู่ ต่อมานะคะ เราก็จะ มาเช็คเนาะ หลัก10อาจารย์ดูแล้วตัวท้ายอ่ะตัวหลังอ่ะมันไม่มาอาจจะบวกขึ้นไปอาจจะเข้าก็ได้นะคะแต่ถ้า ตามที่เราทำมานี่มันจะมีอยู่แค่2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้อยู่นะคะ ลองทำดูเนาะ หลักหมื่นเลข2ร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6ร้อยครั้งที่2เลข6คูณ2เป็น12 10ครั้งที่2เลข4 2เป็น8แล้วก็หน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ก่อนนะ8 3 24แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข2หน่วยครั้งที่4เลข6และ4คงที่2 4 6นี่ก็เป็น10พอดีเลยนะ2กับ2เป็น4บวก6เป็น10หมดไปแล้ว8กับ4 2นี่ก็เป็น14บวกกับ6ตัวนี้ก็เป็น10หมดไปแล้วเหลือเลข4ตัวนี้ตัวเดียวยกมาเลย4บวก2เป็น6แล้วก็บวก4เป็น10ตามจริงแล้ว ออกมาอยู่มันจะเด่นอยู่ที่2ตัวข้างหน้านี้ค่ะแต่สูงขึ้นไปไม่แน่นอนนะคะสูงขึ้นไปก็อาจจะมาแต่เช็คมาคัดมาแค่9งวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่10นะ จะอยู่ที่2ตัวนี้คือ4กับ6นะคะ4กับ6แล้วในหลัก10ที่เราทำไว้นะใน ครบ2ตัวครบ2ตัวบนนะคะตัวที่ไม่มีก็คือเลข5กับเลข6นะ นอกนั้นก็จะอยู่ในโซนที่มันเข้าทั้งหมดเลยนะคะ ตามนี้5กับ6ไม่มีงวดที่แล้วก็0กับ1นะก็ยังเดินอยู่นะใน10หน่วย2ตัวนี้ ไม่มีนะที่5กับ6เข้าดีทุกงวดนะคะยังเข้านะที่10หน่วยนะ10หน่วยนะคะตามนี้เลย เพิ่งเข้านะคะแบบไม่หลุดเลยนะไม่หลุดเลย เอาเฉพาะ10หน่วยนะหลักร้อยไม่เอานะคะ ถ้ามันไม่มี5กับ6นะคะ ตัวนี้ก็จะ อ่อนแรงไปนะคะเลขที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ก็ตั้งแต่9งวดนี้ยังไม่เคยมาเลยนะคะตัวที่เป็นหลัก10ที่อยู่ตรงกลาง หลัก10นี้นะอยู่แนวกลางนี้จะไม่มีในตัวท้ายสุดของสูตรเลยนะ ถ้าเกิด4มันไม่มานะคะก็คือตัวเด่นสุดก็คือเลข4สองตัวนี้2ดาวไปเลยนะถ้า4ไม่มาอาจจะเป็น ตัวเลข0นี้นะคะแล้วตัว6นี่ก็ มันจะไม่มาใน10หน่วยที่เราทำมาได้ก็เป็นสำรองไปนะคะเด่นสุดๆเลยก็คือ49ตัวนี้นะคะ นะ ตามนี้เนาะแล้วแนวทางของ มันเคยติดหลักร้อยมาไหมนะมี5ไหมมี7อันนี้ค่ะติดอันนี้ก็คือติดหลักร้อยมาให้ได้นะคะ0มีไหม9อันนี้เป็นตัวเบิ้ลเข้าหลักร้อยด้วยนะคะแล้วก็ หลักร้อยเลข9นี่ค่ะหลักร้อยเลข9นะคะ3ตัวนี้มีติดหลักร้อยนะ4ตัวเบิ้ลของมันก็คือตัวนี้2ไม่มีนะคะ8ไม่มีแล้วก็4ไม่ได้นะ โอเคตามนี้ เป็นหลักสิบชุดพิเศษนะสังเกตตัวท้ายนี่จะยังไม่มานะคะ ไม่มาในระยะ9งวดนี้นะ ตามนี้เลยนะงั้นนี้เพราะฉะนั้นเด่นสุดๆเลยก็คือ เลข49นะคะ49ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะลดหน้าจอให้แคปทั้งหมด อันนี้เป็นแนวทางของ หลักสิบล่างนะคะแบบ ชุดพิเศษเลยเนาะมีแค่2ตัวนะที่เดินมาระยะ โอ้หลายงวดเลยนะคะ อันนี้จากที่มันเคยมาตัวกลางนี่ใช่ไหม มันไม่มาแล้วมันโยกมาตัวหน้าเนี่ยอาจจะเป็นตัว เริ่มอีกงวดหนึ่งก็เป็นได้นะคะตัวนี้เลข4ตามนี้เลยเนาะ ลองเช็คดูนะคะ หลักสิบ เป็นหลักสิบบนชุดพิเศษนะหลักสิบบนชุดพิเศษ3ตัวนี้ จะติดมาไหมนะแล้วเราก็ดูในหลักสิบในสูตรอื่นๆเราก็ ชอบในแนวทางของเลข4นะคะ แล้วเราลองย้อนไปดูหลักสิบในชุดมาตรฐานนะเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดู อันนี้จะเป็นเลขวิ่งนะคะที่ได้9แล้วถ้าเป็นหลักสิบชุดมาตรฐานนะ10บนเนาะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ เลข4ใช่ไหม เลข4อันนี้หลักสิบบนนะ มันไม่มานะ795เนี่ยมันจะไม่มา number no ไม่มานะคะจะ เลขที่น่าสนใจตรงนี้แล้วหลักสิบบนนะในชุด คู่คี่เราจะได้แนวทางของเลขคู่เมื่อตะกี้นี่ก็เป็นเลขคู่นะเลข4เนาะเลข4จะเดินหรือเปล่านะคะที่อาจารย์จัดไปให้คือ649นะคะท่านผู้ชม649 4แนวทางของ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเลขคู่ทั้งหมดเลยนะ460นะคะที่เราทำเมื่อสักครู่นี้คือ460ใช่ไหมเลขคู่มีโอกาสนะคะเลขคู่อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของคู่คี่เหมือนกันนะคู่คี่เหมือนกันนะตามนี้เลย หลัก10ชุดมาตรฐานนะอันนี้ของชุดมาตรฐาน มาตรฐานเลยนะได้ที่4นะลอง0นี่4ลอง0อันนี้ก็เหมือนกัน อาจารย์ก็ทำสำรองให้ที่0 4 9 6 9แล้วก็09ตามนี้ มีโอกาสนะคะ เวลาเราทำสูตรเราก็ต้องดูสูตรที่เราเรียนมาทั้งหมดอย่างเช่นพวกทรัพย์อนันต์นะคะ1240อย่างเงี้ย1240ก็มีเลข4อยู่นะคะ แล้วก็สูตรที่มันไม่ค่อยหลุดเราก็ต้องดูแนวทางของสูตรนั้นเป็นหลักด้วย โดยเฉพาะสูตรเลขลับวงในเดี๋ยวดูก่อนนะคะสำหรับงวดนี้ได้เลขอะไรนะคะลับวงใน5 7 8 9โอเคเราก็ยืนที่เลข9อยู่แล้วสำหรับงวดนี้นะคะ ถ้าเลข9มาใครเอาไปรูทอะไรก็มีโอกาสถูกนะคะแต่ในที่นี้อาจารย์ก็จะให้น้อยชุดที่สุดแล้วนะ เนี่ย จาก1,000ชุดนะ3ตัวเนี่ย ก็จับมาถ้าใครชอบแนวทางของเลข7นะคะที่ทำมาไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะมันจะมีแค่สูตรเดียวที่จะได้ก็คือ697หรือ497นะ นอกนั้นมันจะไม่ติดเลยนะคะท่านผู้ชมมันจะ เลข7จะไม่ค่อยเด่นนะ มันจะเด่นในแนวทางของเลข9เลข4แล้วก็เลข6เด่นมากนะคะ แล้วในทำนองเดียวกันคู่ขวัญเนี่ยโดยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยมาตัวท้ายนะตัวเนี้ย จะมา3ตัวนี้ก็จะเป็น2 3 4ก็จะเป็นเด่นเลข4นะคะ โดยเฉพาะกำลังวันก็เริ่มกลับมาเข้าแล้วนะคะในปี 2566 ท้ายๆปีนะคะไปปลายปีก็เข้า2งวดติดแล้วอันนี้เริ่มเข้าปีใหม่นะ67นะ67จะเป็นงวดแรกเลยนะคะ งวดแรกดูซิว่ากำลังวันจะเข้าหรือเปล่านะคะ นะ ก็ถ้ามาก็เลข4เลยนะคะเลข4เยี่ยมดีก็เดินดีนะคะ9012ก็เอาเลข9อยู่แล้วแต่มันก็เคยมาทั้งหมด3ตัวเลย เยี่ยมนี้เดินค่อนข้างดีเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองวางเฮงๆให้นะคะเพราะเฮงๆงวดที่แล้วเข้าเอาใครอยากดูเฮงๆว่าได้เลขอะไรก็ กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย FC คะอย่าลืมช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะทีนี้เราย้อนกลับมาสู่ที่เราเรียนกันนะคะตรงนี้เลยเนาะ มาทิ้งท้ายด้วยประมาณ 3-4 งวดสุดท้ายนี้ก็ได้นะคะตะกี้นี้ให้แคปหน้าจอไปแล้วนะคะ ตามนี้เลยเนาะ สำหรับงวดนี้นะคะก็เป็น งวดที่9แล้วนะคะงวดที่9ที่เข้านะคะงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่10จะเดินต่อไปไหมนะอาจารย์ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ